เพราะฉะนั้นเวลาเราปฏิบัติก็เหมือนกันขณะนี้เป็นอย่างไรรู้อย่างนี้จบลงอย่างนี้ขณะนี้เป็นอย่างไรรู้อย่างนี้จบลงอย่างนี้ขณะนี้เป็นยังไงจบลงขณะนี้ขณะนี้เป็นยังไงรู้แล้วก็จบลงขณะนั้น มันได้ไหมแบบเนี้ย ได้ไหม มันได้ผลปฏิบัติทุกขณะเลย ใช่หรือเปล่าแต่ถ้าเราตั้งเป้าไว้ เดินมาถึงตรงนี้โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้เลยอ่ะปฏิบัติงวดนี้ไม่ได้เลยเพราะมันไม่ถึงตรงนั้นที่ตัวเองไปตั้งเอาไว้ แต่ถ้าเรารู้ว่าตรงนั้นคือตรงนั้นนะแต่ขณะนี้เราจะเดินทีละก้าว รู้กับมันทีละก้าวรู้กับมันทีละก้าวจบลงทีละก้าว รับรู้ทีละก้าว พระอาจารย์เนี่ยเดินลงจากวัดไปสอนหนังสือ3 กิโลเดินลงจากเขาไปขึ้นรถโดยสารนะ เดินลงจากภูเขา3 กิโลไปขึ้นรถโดยสารจากรถโดยสารไปเรียนไปสอนหนังสือ สอนนักเรียนนะ สอนเสร็จกลับคือออกมาเดินออกมาอีก1 กิโลมาขึ้นรถ โดยสารกลับมาจอดปากทางขึ้นวัด ลงจากรถเดินขึ้นเขาอีก3 กิโล พระถามอาจารย์เหนื่อยไหม เนาะมันก็น่าจะเหนื่อยหรอก เพราะตั้ง3 กิโล พระอาจารย์เลยบอกผมไม่ได้เดินทีละ3 กิโล ผมเดินทีละก้าว ถ้าคนเราเดินทีละ3 กิโลเมื่อไหร่ทุกตายเลย เดินไปได้สักพักหนึ่ง มาได้ไกลยังวะ ใช่ไหม โหอีตั้งไกลเห็นไหม เห็นไหมใจมันจะคิดถึงข้างหน้า ใจคิดถึงข้างหลังใจคิดถึงข้างหน้าแล้ว แต่ถ้าเราเดินทีละก้าว จบลงทีละก้าว วัดมันไม่ได้ไปไหนมันอยู่ตรงนั้น ยังไงก็ถึง เข้าใจไหมวัดมันอยู่ตรงนั้นยังไงก็ถึงเดินทีละก้าวเดินไป อ้าวถึงวัดแล้วเหรอจบ เพราะเวลาเราปฏิบัติเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างรู้ทีละอย่างรู้ทีละขณะทำทีละขณะจบลงทีละขณะเข้าใจไหมนี่คือการมีสติกับปัจจุบันขณะ เรียนรู้กับมัน เชิญ
เรียนถามพระอาจารย์ค่ะเมื่อกี้นี้เมื่อสักครู่ที่พระอาจารย์พาเดินนะคะ บางครั้งจะมีความรู้สึกว่า เท้ามันไปก่อนความรู้สึก แต่บางครั้งเนี่ยมัน มีความรู้สึกว่าจิตเนี่ยมันไปก่อนเท้า อันนี้มันเป็นเพราะว่า เราจังหวะที่เราเดิน มันช้าไปหรือเร็วไปหรือว่าเพราะว่า สติไม่คงที่ค่ะ
บางครั้งเราเห็นการเคลื่อนไหวของเราเนี่ย เราเดินไปเนาะบางครั้งเราเห็นว่ามันมีการคิดไปก่อนที่จะเดิน ใช่ไหมที่คุณพูดถึงเนี่ย ใช่ไหมมันมีการคิดไปก่อนที่จะเดินคือมันคิดจะเดินเท้าซ้ายมันก็จะเดิน แล้วก็จะเดินเท้าซ้ายพอคิดเท้าขวาก็จะเดินเท้าขวา เมื่อคุณปฏิบัติไปถึงจังหวะหนึ่งแล้วเนี่ย คุณจะเห็นคำว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจริงๆ คือเห็นเลยว่ากายเนี้ย ทำเพราะจิตมันสั่งให้ทำ จิตสั่งให้เดินมันก็เดิน ยกตัวอย่างอย่างพระอาจารย์จะหยิบไอเนี่ย เมื่อพระอาจารย์ดำริคิดจะหยิบเนี่ยหรือคิดที่จะหยิบเนี่ย มันจะสร้างภาพขึ้นก่อน เป็นภาพความคิด เป็นภาพความคิดก็คือภาพที่พระอาจารย์เอื้อมมือไปหยิบตรงนี้ และภายในเสี้ยววินาทีนั้นพระอาจารย์ก็จะเอื้อมมือไปจับสิ่งนี้ ด้วยมุมจังหวะความเร็วทุกอย่าง เหมือนภาพนั้นทันที อันนี้เนี่ย เป็นเรื่องจริง อันนี้เป็นเรื่องจริง มีคนเคยบอกตอนนั้นบอก ปฏิบัติพอพระอาจารย์บอก ให้เราตั้งใจทำนะ ให้เดินทีละก้าวแล้วก็รู้กับมันเขาบอกต้องรู้ก่อนสิ ทำไมต้องรู้ก่อนล่ะ ก็เราต้องสั่งให้เขาทำสิเขาถึงทำ รู้จริงเหรอ ก็มันก็ต้องใช่ไม่ใช่เหรอ จริงหรือเปล่า ก็มันต้องเป็นอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ จริงเหรอ มันน่าจะใช่นะอาจารย์ แปลว่าที่คุณพูดมาคุณยังไม่รู้จริงใช่ไหม คุณเพียงแค่เคยได้ยินมาว่า จิตจะสั่งให้กายทำงาน คุณก็เลยคิดอย่างนั้น แต่ขอให้คุณเห็นจริงๆเถอะว่าจิตเนี่ยมันสั่งให้กายทำงานได้จริงๆ ถ้าคุณเห็นอย่างนี้ได้เมื่อไหร่เมื่อนั้นคุณจะเฝ้าดูการ เริ่มต้นเลยของการทำกรรม กรรมทั้งหลายจะเริ่มต้นให้คุณเห็นชัดเลย มันจะเริ่มจากมโนกรรมเข้าสู่วจีกรรมและกายกรรมได้ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นการเห็นตรงนี้จะทำให้คุณสามารถเห็นความคิด ที่เราเรียกกันว่ามโนสัญเจตนาหาร อาหารคือความจงใจที่จะกระทำ พระพุทธองค์ทรงตรัสเลยว่าการกำหนดรู้มโนสัญเจตนาหารได้ เท่ากับเรากำหนดรู้ตัณหาทั้งสาม
ผมปกติเป็นคนคิดมาก มันจะมีก้อนแน่นๆหนักบางทีเราคิดวิตกกังวลอะไรก็แล้วแต่ เราสามารถรู้ว่านี่มันเป็นความคิดแต่ไอตัว ความหนักที่หน้าอก ความแน่นๆตรงนี้เนี่ยบางทีมันก็ยังไม่จางละลายหายไป ตรงนี้เนี่ยอยากจะเรียนถามพระอาจารย์ว่า บางทีเนี่ยผมเห็นความคิดจริงหรือเปล่าหรือว่าเห็นช้าไปหรือยังไงครับเรียนถามพระอาจารย์
บางคนบอกว่าบางทีเห็นมันคิดไปแล้วถึงเห็น บางทีบอกว่าเห็นตอนท้าย ความคิดมันเหมือนกับ มันเหมือนตัวอะไรบางอย่าง พระอาจารย์มักจะเปรียบเทียบบางทีเราเห็นหางมันก่อน แต่พอเราเจริญสติไปเรื่อยเราจะเห็นกลางตัวมัน พอเดินสติไปเรื่อยๆสติของเราเร็วขึ้นเรื่อยๆเราจะเห็นหัวมัน เข้าใจไหม มันค่อยๆคืบคลานเข้าไปเรื่อยๆที่จะเข้าไปเห็น นะ อาการที่มันแน่นๆที่หน้าอกที่คุณว่า บางครั้งอาจจะเป็นเพราะว่าเราเผลอที่จะไปจ้องนิดนึง ไปเพ่งหรือเปล่า ลองกลับมาสบายๆที่การเคลื่อนไหว สำคัญที่สุดคือการกลับมาที่อารมณ์กรรมฐานเบื้องต้นเนี่ยคือตัวสำคัญที่สุด มารับรู้กับการเคลื่อนไหวเบาๆสบายๆนะ ทำเหมือนทำเล่นๆแต่ให้มันต่อเนื่อง อย่าไปตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจมากเกินไป เข้าใจไหม บางทีการไปตั้งหน้าตั้งตามากเกินไปเนี่ยคือแรกๆอาจจะต้องตั้งใจทำมากๆแต่พอถึงระดับหนึ่งปุ๊บเนี่ยกระบวนการต้องผ่อนลงอย่างที่คุณบอกเมื่อกี้ว่าคุณเริ่มมองเห็นและแยกมันออกได้บ้างเนี่ย กระบวนการดังนั้นคุณต้องผ่อนลงมาใช้อิริยาบถธรรมชาติมากขึ้น ใช้อิริยาบถธรรมชาติมากขึ้นใช้กระบวนการของความต่อเนื่องในอิริยาบถเล็กๆเสริมเข้ามาให้มากๆเป็นการทำแบบเบาๆสบายๆแต่ให้ต่อเนื่อง มันจะทำให้เราเห็น นะ เห็นชัดมากขึ้นเห็นกระบวนการของการปรุงแต่งมากๆขึ้นนั่นเอง ให้ผ่อนจากที่เมื่อก่อนเราอาจจะเคยกำเชือกแน่นๆคือคุณเคยใครเคยไปเที่ยวสวนโมกบ้างยกมือขึ้น เอาสวนโมกรถไฟก็ได้ เห็นภาพเด็กไปจับวัวไหม เด็กจับวัว ไม่รู้มีหรือเปล่าแต่สวนโมกใหญ่เขามีนะเด็กจับวัวก็คือ แรกๆเนี่ยเขาจับวัวได้ปั๊บเนี่ย เขาตอนแรกเขาเห็นรอยเท้าวัวก่อนเห็นไหม เห็นไหมไม่ต้องเห็นหางวัวด้วยเห็นรอยเท้าวัวเข้าใจไหมจนกระทั่งไปเห็นตัววัวแล้วก็คล้องวัวได้เขากำแน่นกำเชือกแน่นแล้วก็เฆี่ยนตีวัว จนมันละพยศลงไปแล้วล้างไปแล้วเขาทิ้งไม้ ตั้งตัวมาเขาทิ้งไม้ไปแต่เขายังกำเชือกแน่น เมื่อเขากำเชือกแน่นอยู่เนี่ยแต่พอสักพักวัวเริ่มเชื่องเขาจะคลายจากการกำแน่นมาถือไว้เฉยๆ เห็นไหมถือไว้เฉยๆคุณเห็นอาการที่มันผ่อนลงไหม นะเข้าใจนะภาพปริศนามันบอกอย่างนั้นเสร็จแล้วพอไปสักพักเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปกำมันก็เชือกก็วางก็เห็นมันเฉยๆดูกันไปสบายๆสุดท้ายวัวก็ไม่ต้องมีเชือกเด็กก็ไม่ต้องไปทำอะไรเห็นอยู่เป็นสบาย ลักษณะของมันมีลำดับของมันอย่างนี้โอเคเนาะพอเข้าใจนะ อ่ะเชิญ
พระอาจารย์คะเวลาทำความรู้สึกตัวนะคะมือมันเบาเบาจนไม่ค่อยรู้สึกแต่หูเราก็จะได้ยินเสียงที่มากระทบอะค่ะเราก็แค่รับรู้สภาวะแล้วก็ทำอย่างนั้นต่อไปเหรอคะ
ใช่ค่ะ ก็หูมัน <laughs> หูเราไม่ได้หนวก หูเราไม่ได้หนวกเราก็ได้ยิน แต่อาการที่เราได้ยินเนี่ยแม้หูเราได้ยินเนี่ยแต่ใจเราไม่ได้ไปมุ่งที่หู เราจะให้ใจเราตรงนี้ เพราะฉะนั้นอายตนะทั้งหมดเนี่ยทำงานตามปกติ แต่เราจะใช้การเจริญสติไว้ที่การเคลื่อนไหวของกายเป็นตัวครอบทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเคยได้ยินเรื่องของพระโพธิละไหม พระใบลานป่าที่ไปถามสามเณรแล้วสามเณรบอกว่าท่านอาจารย์ครับ มีจอมปลวกอยู่6จอมปลวกหนึ่ง มีรูอยู่6รู ตะกรวดมันวิ่งเข้าไปในจอมปลวกทำยังไงถึงจะจับตะกรวดได้ ปิด5รูเหลือไว้1รู ยังไงยังไงมันก็ต้องออกรูนั้นมาให้เราจับ ว่า ชั้นใดก็เหมือนกัน เรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจ6รู เราเอาสติเข้าไปครอบโดยการมาระลึกรู้ที่กายเบาๆสบายๆให้ตั้งมั่นไว้เดี๋ยวรูที่ใจที่เปิดอยู่เนี่ยมันจะออกมาให้เห็นเอง เข้าใจไหม โอเค อ่ะ
อารมณ์ที่คิดนะคะที่อารมณ์ต่างๆที่กระทบเนี่ยค่ะพอกระทบแล้วหรือว่าคิดไปแล้วอาจจะคิดก่อนแล้วรู้ทีหลังรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เนี่ยเราดูสภาวะนั้นหรือว่าเราพอรู้ปุ๊บเราจะวางสภาวะนั้นเลย
ถ้ารู้แล้ววางได้เลยดี แต่ส่วนมากมันวางไม่ลง มันไม่แปลกที่วางไม่ลงเพราะว่าเรายังติดอยู่กับมัน อ่ะดูนี่ ปุถุชนคนทั่วไปพอมีอะไรมากระทบปั๊บ ก็จะแบกก็จะกำไว้ หนักแค่ไหนก็จะแบกก็จะถือ เข้าใจไหม นี่คือปุถุชนคนทั่วไป ผู้เริ่มเรียนรู้ทีเนี้ยผู้เริ่มเรียนรู้ธรรมะได้ยินได้ฟัง เริ่มมีปัญญาจากการได้ยินได้ฟังบ้างก็คือพออะไรมากระทบปั๊บมันก็จับเหมือนเดิมนั่นแหละด้วยความเคยชิน เห็นไหมจับแต่พอสักพักหนึ่งก็เริ่มได้อ๋อ ครูบาอาจารย์สั่งไว้จะไปแบกไปถือนั่นก็วาง นี่มันมีลำดับของการวาง ทีนี้เอามาอีกเริ่มเข้าสู่การปฏิบัติทีเนี้ย พอกลับมาปั๊บอ๋อรู้ด้วยตัวเองละมันเริ่มหนัก วาง เข้าใจไหม ทีนี้เอาอีกมันมีอีก คราวนี้มันจะวางเร็วขึ้นเข้าใจยัง พอปฏิบัติมากขึ้นก็จะวางเร็วขึ้นอ๋อเข้าใจ กระบวนการวางเนี่ยมันจะวางด้วยตัวของมันเองเพราะฉะนั้นถ้ามันวางไม่ทันทีก็ไม่แปลกอะไร นะ จนกระทั่งมันเข้าสู่กระบวนการนี้ โอ้กระทบแล้วไม่ติด ดีไม่ดี ดีไหม กระทบแล้วไม่ติดดีไหม เหมือนพระอาจารย์น่ะพระอาจารย์ก็บอกเนี่ยเห็นหลวงพ่อคำเขียนทำให้ดูพระอาจารย์บอกโอ้สุดยอด หลวงพ่อคำเขียนบอกยัง เหนือกว่านั้นมีอยู่ อะไร กระทบแล้วไม่ติดเนี่ย ยังมีเหนือกว่านี้อีกเหรอ หลวงพ่อบอกว่าที่เหนือกว่านั้นคือ ทะลุผ่านไปเลย โอ้โห เป็นไง <laughs> ไอ้กระทบแล้วไม่ติดนี่เราก็อยากได้แล้วนะ แล้วก็ว่า มันไม่ธรรมดานะกระทบแล้วไม่ติดอันนี้ของเพื่อนบอกว่าอย่างนี้เลย ทะลุผ่านไปเลย คิดเอาเอง ว่าคืออะไร เนาะมันไม่แปลก ที่มันจะวางช้า แต่พระอาจารย์พยายามจะบอกให้เรารู้ตรงนี้ก็คือ เมื่อเราตั้งใจทำทีละขณะ มันเกิดอะไรขึ้นรู้จบลงทีละขณะวางลงทีละขณะ เพราะฉะนั้นเวลาพระอาจารย์พาคุณทำก็คือเนี่ยจบ จบ เดินทีละก้าวแปะจบแปะจบ เข้าใจไหม แปะจบฝึกรู้แล้วจบรู้แล้ววางรู้แล้วจบรู้แล้ววาง ฝึกไปเถอะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคนส่วนมากรู้แล้วไม่วาง รู้แล้ววางไม่ลง การวางไม่ลงก็ไม่แปลกเพราะว่าเรายังมองไม่เห็นโทษ แต่การที่เราเริ่มวางเร็วขึ้นก็เพราะว่าเราเริ่มมองเห็นโทษ ของการแบกของการถือมั่นยึดมั่นถือมั่น เข้าใจยัง จนกระทั่งเราไปถึงขั้นที่ว่าเราหมดความยึดมั่นถือมั่นเมื่อนั้นแหละมันถึงจะไม่ ถือไม่ต้องวางเพราะมัน ทะลุผ่านไปเลย แบบที่หลวงพ่อว่า อ่ะเชิญ มีอีกไหม
มีอีกข้อหนึ่งค่ะพระอาจารย์เคยปฏิบัติอานาปานสติมาก่อนนะคะแล้วพอมาเจริญสติอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเรานั่งเฉยๆเนี่ยเรากำหนดลมเข้าลมออกจะได้ไหมคะ
ได้ เพราะเราอยากทำเราก็ทำได้แต่ระวังหน่อย เพราะลมหายใจเนี่ยมันเป็นละเอียดอ่อน เพราะถ้าเราไม่มีความตั้งมั่นหรือจิตไม่ละเอียดพอเนี่ย พอลมมันอ่อนเราก็จะอ่อนตามลม สังเกตเห็นไหม เฮ้ยพอมันอ่อนตามลมปุ๊บ คราวนี้เจอลมกล่อม พอเจอลมกล่อมอานาปานสติก็กลายเป็นอานาปานสลบเพราะฉะนั้น พระอาจารย์ก็ทำ เวลา เมื่อยๆขี้เกียจทำอะไรแล้วก็นั่งดูลมหายใจเล่น บางทียังเข้าสมาธิเล่นเลย ก็ไม่แปลก คืออะไรก็ได้ที่ทำให้เราเนี่ยอยู่กับการปฏิบัติ แต่อย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าต้องอย่างนี้เท่านั้นไม่ใช่ บางทีนะ พุทธานุสติธรรมานุสังฆานุสติก็เอามาช่วยได้นะ ไปบิณฑบาต ไปบิณฑบาตที่ประจวบคีรีขันธ์เดินธุดงค์ลงไปปักใต้ ไปยืนอยู่หน้าร้านเขา ไม่ใส่ เขาไม่ใส่เอ๊ะร้านเขายังไม่เปิดหรือ เปิดแล้วนี่นาเห็นคนนั่งกินแล้วเสิร์ฟแล้ว อิสลามหรือ ไม่ใช่มีข้าวขาหมูด้วย ปกติออกจากวัดเนี่ยคนก็จะยกกระติบข้าวขึ้นใส่หัวรอใช่ปะแต่วันนั้นความไม่เที่ยงมันปรากฏชัดมาก ไม่ใส่ พอคนไม่ใส่ปุ๊บความเขินอายมันเกิดขึ้นนะ มันก็เกิดความเขินอายอุ้ยเอาไงดีวะเขาไม่ใส่ พอความเขินอายเกิดขึ้นปุ๊บมันแวบเหนือจิตพระอาจารย์เนี่ย แวบคิดถึงสมัยพระพุทธเจ้าไปบิณฑบาตกับพระอานนท์ เพื่อไปโปรดบ้านเนี่ยแล้วไอ้บ้านเนี่ยมันไม่ยอมใส่ พระอานนท์ก็หงุดหงิดเลยพระอานนท์ก็กระสับกระส่าย ไปเถอะพระผู้มีพระภาคเจ้าไปบ้านอื่นเถอะบ้านนี้เขาไม่ใส่ให้เรา โอ้โหคิดถึง เห็นภาพตัวเองอะกระสับกระส่ายเห็นตัวเองเป็นพระอานนท์เลย เข้าใจไหม เห็นตัวเองเป็นพระอานนท์เลยที่กระสับกระส่ายแบบไปเถอะพระผู้มีพระภาคไปบ้านอื่นเถอะบ้านนี้เขาไม่ใส่ให้เราเห็นตัวเอง เสร็จแล้วพระพุทธเจ้าก็บอกว่าถ้าบ้านอื่นไม่ใส่ล่ะ ไปบ้านอื่นต่อไป ถ้าบ้าน ไม่ใส่ไปเมืองอื่นถ้าเมืองนี้ไม่ใส่ไปเมืองอื่นถ้าเมืองอื่นไม่ใส่ไปแคว้นอื่นไปเลย คือคนใจเสียแล้วเข้าใจไหมพระอานนท์ใจเสียแต่พระพุทธเจ้าบอกอานนท์ ปัญหาเกิดที่ไหนเราต้องแก้ที่นั่น เรามาทำหน้าที่ของเรา ส่วนเขาจะทำหน้าที่ของเขาหรือไม่นั้นอีกเรื่องหนึ่ง พอพระอาจารย์ได้ยินคำพูดอะคิดถึงคำพูดนี้ของพระพุทธเจ้าอะ ปุ๊บนะ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม มันนิ่งเลยจิตที่มัน พุ่งพล่านอยู่อะ มันกระสับกระส่ายอยู่มันนิ่งปุ๊บมันนิ่งเลยเย็นเย็นตั้งแต่ศีรษะถึงเท้าเลยปุ๊บมันเข้าสมาธิเลย ยืนถือบาตรอยู่งั้นเนอะ มันไม่ได้หลับตานะมันอย่างเงี้ย แต่มันเย็นแล้วมันนิ่งลงไปเลย ความกระสับกระส่ายความวุ่นวายในใจหมดโดยสิ้นเชิง ยืนนิ่งอีกประมาณสัก10 กว่านาที เขาก็ยังไม่ใส่ แต่แม้เขาไม่ใส่ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าเราทำหน้าที่ของ เราแล้วส่วนเขาจะทำหน้าที่เขาแล้วเป็นเรื่องของเขาเมื่อเขาไม่ทำหน้าที่เขาก็เรื่องของเขาเราก็เดินจากไป วันนั้นก็ไม่ได้อะไรก็ฉันน้ำในกระติก ฉันแต่น้ำในกระติกแต่ก็อิ่ม มันเป็นความอิ่มที่ออกมาจากข้างใน เพราะเราถึงเข้าใจว่า อนุสติเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นพุทธานุธรรมานุสังฆานุสติเหล่านี้เนี่ยสามารถทำให้เข้าถึงฌานได้ อย่างที่ท่านพูดแหละในตำราบอกเลยว่าเข้าปฐมฌานเนี่ยได้สบาย และที่สำคัญเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสเลยว่าเมื่อใดที่ใจเธอวาวุ่น เมื่อใดที่ใจเธอ รู้สึกสับสน ความหวาดหวั่นความหวาดกลัวเกิดแก่เธอ เมื่อนั้นเธอจงระลึกถึงเรา นี่คือคำแปลของเพลงองคุลิมาน เคยฟังไหม ที่ร้องเป็นภาษาอินเดียนะ เมื่อใดที่เธอรู้สึกหวาดหวั่นเนี่ยแปลอย่างเงี้ย จงระลึกถึงเราพุทธังสรณังกัจจามินะเคยฟังไหมพุทธังสรณังกัจจามิ ธัมมังสรณังกัจจามินะที่เขาเป็นเพลงอินเดียนะเข้าใจไหม เป็นหนังเรื่ององคุลิมานคำแปลคือตรงนี้เลยนะ นี่คือคำพูดของพระเจ้าที่ตรงไว้ให้กับเหล่าบรรดาพุทธสาวกทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเวลาพวกเราเป็นกันนะ อย่าคิดแต่เอาแต่กรรมฐานหลัก รู้จักใช้กรรมฐานรองเข้ามาช่วยด้วย ไม่ใช่ว่าฉันทำอย่างนี้ฉันก็ทำอย่างนี้อย่างเดียวไม่ใช่ บางทีระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์เนี่ยโอ้โหเกิดกำลังขึ้นเลยนะ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเซ็งเบื่อ เดินจงกรมเซ็งเลิกเกินโว้ย โอ้ยใจมันหมกมุ่นคิดถึงแต่ผู้สาว อะไรอย่างเงี้ย ก็คิดถึงใครคิดถึงครูบาอาจารย์ คิดถึงหลวงพ่อชาโอ้โหประวัติท่าน ใช่ไหม โอ้โหกามราคะขึ้นหนีเข้าป่าถลกสบงขึ้นเดินจงกรมสู้กับมันทั้งวันทั้งคืนอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เรามีกำลังขึ้นมามีกำลังใจขึ้นมานี่เขาสังฆานุสติ คิดถึงปฏิปทาครูบาอาจารย์คิดถึงหลวงปู่มั่นฮะ คิดถึงหลวงปู่เทียนคิดถึงหลวงพ่อคำเขียน คิดถึงครูบาอาจารย์ที่สอนเราโอ้โหกว่าท่านจะเข้าใจท่านเล่าเรื่องของท่านให้เราฟังเนี่ยฟังอย่าฟังเพลินๆสนุกสนานแต่ฟังเอาไว้เนี่ยพอถึงวันหนึ่งปุ๊บเราล้าเราเหนื่อยเราเพลีย หมดกำลังใจปฏิบัติคิดถึงท่านปั๊บกำลังมันจะมา ศรัทธามันจะก่อเกิด นะอย่าคิดถึงแค่กรรมฐานหลัก จงให้ระลึกถึงกรรมฐานรอง เหล่านี้เอามาช่วยเอามาหนุนเข้าใจไหม option ให้ใส่เยอะๆให้มีไปเหอะ จิตมันดื้อด้านมากๆคิดถึงความตายมันไปเลย เอามรณสติอัดมันเข้าไปไม้แข็งตีหัวมันโลด เพราะมันไม่มีอะไรที่น่ากลัวเท่ากับความตาย คิดถึงว่ามึงจะตายวันนี้มึงจะเอาไงมันจะนิ่งลงไปเลย เข้าใจไหม เนี่ย มันต้องมีกระบวนการเหล่านี้เข้าไปกรรมฐานรองเหล่านี้เสริมเติมเข้าไป เนาะ พอได้อะไรไปให้กำลังใจตัวเองบ้างแล้วเนาะ <coughs> ก็ จากการที่เราได้ร่วมกันปฏิบัติมาตั้งแต่เช้าจนถึงเวลานี้ เรียนรู้ร่วมกันมาพระอาจารย์เชื่อว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันมาเนี่ย น่าจะยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับพวกท่านไม่มากก็น้อย ถ้าแม้ท่านเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ แก่การที่เราจะประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้เข้าถึงธรรมของสมเด็จพระผู้มีพระภาคก็ขอให้ท่านทำต่อไป แม้ท่านยังมองไม่เห็นก็ให้ทำต่อไปเหมือนกัน แล้วจะเห็นเพราะฉะนั้นท้ายนี้พระอาจารย์ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดที่ถูกต้องด้วยศีลและธรรม อันไม่เป็นไปด้วยการเบียดเบียนตนเองไม่เป็นไปด้วยการเบียดเบียนผู้อื่น ก็ขอให้สำเร็จสมดังปรารถนาทุกประการ ขอทุกท่านได้มีชีวิตที่ยืนนานเพื่อมีโอกาสให้ทานรักษาศีลเจริญสติสมาธิภาวนาเพื่อจะมีโอกาสเข้าถึงธรรมเบื้องสูงแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือการพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิงในปัจจุบันชาตินี้หรือชาติใกล้ๆนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตชินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุซาเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสาพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สทาโสถีภวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุ